ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมต้นซานเองครับวันนี้ทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าตัวละครอะไรอเล็กนั่นเองผมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะผมมาเล่นปืนอะไรเพราะว่าชื่อคลิปก็บอกอยู่ <laughs> วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นปืน Chicom ซี คิว บี นั่นเองนะผมบอกเลยว่าเป็นปืนสาย burn ผมก็คือปืนสาย burn ก็คือปืนที่ยิงเป็นชุดนะผมก็แล้วแต่ว่าแต่ละปืนยิงชุดละกี่เม็ดก็สามเม็ดสี่เม็ดก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็วันนี้มีของ เอ้ยมีตู้มาใหม่นะผมนี่เป็นของนี่เป็นตัวปืน อาร์ เก้าสิบ นะครับผมนี่แบบเอ่อนี่มันฟองนี่มันแก้วเบียร์ชัดๆดูโอ้โห เท่ว่ะเท่ ปืนแบบ เฟี้ยวจัดอะคือแบบ เอ่อ original หายไปไหนแล้ว <laughs> คือแบบลืมความเป็น original ของปืนเลยทุกคนแบบโอ้โห เปลี่ยนไปเยอะก็ของในตู้ก็จะมีปืน อาร์ เก้าสิบ นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวผู้หญิงนี้โอ้โหโคตรเท่อะทุกคนอื้อหือเฟี้ยวจัดๆแล้วก็จะมีตัวปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับผมแล้วก็เป็นสติกเกอร์นะทุกคนไม่ใช่ calling card นะสติกเกอร์ แล้วโอ้โหสติกเกอร์ระดับต้มบ้าไปแล้ว <laughs> แล้วก็จะมีตัวกระเป๋านะครับผมแล้วก็นี่เป็นตัวไม้บอลเท่ๆเอาเรื่องว่ะแล้วก็ท่าเต้นนี้โคตรเท่อะทุกคนดู <laughs> มันไม่ได้เท่มันกวนเออนี่อาทือปึ๊บปั๊บปั๊บ <laughs> น่าคนเมาอะ <laughs> แล้วก็จะมี calling card ของผมตัวนี้เลย calling card ของเจ๊งแล้วก็นี่ skin รถที่โคตรเท่ทุกคนโอ้โหสวยจัดจัด สวยป้ายแล้วก็เป็นตัว stun เอ้ยใช่ตัว stun โอ้โหเอ้ย stun ระดับม่วงว่ะโคตรเฟี้ยวก็ประมาณนี้นะผมก็ ซี พี ผมดิ สอง ซี พี สุดยอดเลย very good ก็ประมาณนี้ผมก็ ขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนที่ไปดูของแต่งนะผมขอคนละหนึ่งไลค์ถ้ากดแล้วก็ไปกัน
ก็ตอนนี้ช่องผมมีการเปิดสมัครสมาชิกนะผมก็ใครที่อยากมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆก็สมัครสมาชิกเพียงสามสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับผมก็ถ้าใครอยู่กับผมไปนานๆก็สติกเกอร์ที่อยู่หลังชื่อก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะผมบอกเลยว่าหล่อเท่แล้วก็พอสมัครสมาชิกปุ๊บก็จะได้สติกเกอร์สี่ตัวแบบฟรีๆไปเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะ ผมอาจจะไปแบก rank ตอนนอก stream บ้างนะครับผมแล้วก็อาจจะมีกลุ่ม Discord กลุ่ม Messenger ทักคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้ก็ มาสมัครกันเยอะๆนะครับผมมาเป็นครอบครัวต้นซ่ากัน
ก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะผมนี่ skin ที่ผมใช้ก็คือ skin ซี คิว เบนแอนครับบอกเลยว่าโคตรหล่อเท่ทุกคนอันแรกผมใช้เป็นตัว Monotix Stabilizer นะครับผมต่อไปคือตัว โอ ดับเบิลยู ซี Markman นะครับผมต่อไปคือตัว วาย เค เอ็ม Combat Stock นะครับผมต่อไปคือตัว โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายคือ สามสิบเก้า Round Extended Mag นะทุกคนแม็กไม่ได้อยู่ตรงนี้ อันนี้มันกิฟนะทุกคน แม็กมันอยู่ข้างหลังสุดนะ อย่าอย่าจำผิดนะ ผมก็หลงอะตอนแรกอะคือแบบปกติแม็กมันต้องอยู่ตรงนี้ไงแต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย แต่มันไปอยู่ข้างหลังเฉยเลย เอองง ก็ประมาณนี้นะผมบอกเลยว่า Chicom โคตรเท่ที่จริงมันเป็นหน้าสั้นนะทุกคนอะที่จริงเป็น ซี คิว บี หน้าสั้นนะเนี่ยแต่ว่าพอใส่ Monotic มันก็จะดูยาวๆอย่างนี้แหละทุกคนก็ประมาณนี้นะผมก็ อยากเห็นคลิปหรือยังถ้าอยากแล้วก็ ไปกัน เราก็เข้าอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมผมก็ได้เป็นโหมด Domination ด่าน Standoff เองนะครับโอ้ยฝั่งเขามีโอ้โหลูกซองสองคนเลยเหรอโอ้เกินเอาว่ะเจอ solo mode solo mode มาฮ่า บอกเลยว่าร่างกายต้องการปะทะ Chicom บอกเลยว่า อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดีเปล่ามาขอมากๆอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไหนวะ ผมจะเป็นคนบุกเบิก Chicom ขึ้นมาเองอยู่ไหนวะนี่ไง ตายโอ้โห สองชุดล่วงเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเดี๋ยวข้างบนมีเยอะ ข้างบนมีเยอะ Nope. อันนี้ไม่ใช่นี่ไง เอาดิเอาดิตายหนึ่งตายสองโอ้โหสองชุดล่วงผมจะเป็นคนบุกเบิก Chicom ขึ้นมา เอาดิไกลก็ไม่เว้นนะเออ แต่เมื่อกี้มันฆ่าตัวตายไปก่อน <laughs> เกินเกินนี่โอ๊ยไม่ทันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยตายไปดิเอาดิ Chicom ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยแต่ผมว่าถ้าระยะใกล้แต่ไปชิดตัวน่าจะชุดเดียวหายนะทุกคน สำหรับผมนะมาดิเดี๋ยวหยุดแป๊บหยุดจุดแป๊บโอ้โหไกลขนาดนั้นสองชุดเฮ้ยเวอร์ไปเป้า <laughs> เฮ้ยมันน่าจะไม่ใช่สองชุดนะทุกคนน่าจะชุดกว่าๆแต่มันก็แบบตีไปสองชุดอะดูดิโคตรแรงอะทุกคนเออ แรงจัดจัดอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนหมดเนี่ย ฝั่งเขาอยู่ไหนหมดเนี่ย หาคนแป๊บเฮ้ยคนหายหมด เฮ้ยยืนนิ่งนี่ไงนี่ไงเอาดิเอาดิโอ้โหแล้วลั่นไวด้วยทุกคนลั่นอย่างไวอ่ะหือสำหรับผมนะผมคิดว่ามันอาจจะลั่นไวกว่าฟาโลนะทุกคนมันแบบจังหวะมันน่าจะไวกว่าฟาโลนะสำหรับผม อยู่ไหนมันเนี่ยคนอยู่ไหนหมด ไหนวะ เฮ้ยเขาอยู่ไหนหมดแล้วเนี่ย ไปไหนกันยึดด้วยดิโอเคสวย เฮ้ยนะเอ้าโอ้โหเพื่อนก็เกินไป <laughs> ก็เกินไปเหลือคิวให้เราหน่อยเนี่ยโอ้โหโดน assist อยู่ไหนเนี่ยนี่ไงตายหนึ่ง ตายสองโอ้โห ตึงๆไปนี่ตายสามโอ้ยกระสุนปืนหมด ขอเอามีดเออไม่ทัน <laughs> ตายก่อนโอ้โห อ๋อสิบคิวเข้าไปแล้วทุกคน โหดเฉยต้นซ่า ก็เกินเกินไปเกินไปเอ้ยไม่โดนตาย ไม่ใช่ไม่โดนดิเมื่อกี้ผมยังไม่ได้กดยิงเลย กดแค่ scope ขึ้นมา นี่ไหนวะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหนหมด เอ้าเขาไปเกิดอีกแล้วโอ้โหสับเกิดเป็นว่าเล่นเลยจังหวะนี้ เอ้าซีตกลงจุดไหนกันแน่ ตายไปดิโอ้โหบอกเลยว่าวัดกับ sniper ไว้หนึ่งช็อต เฮ้ยโอ้โหมาหลายทางจัดอะทุกคน โคตรหลายทางอ่ะก็เวอร์จัดอ่ะ เดี๋ยว เอาเธอไม้ไปก่อนไป เอาก็จบครึ่งแรกแล้วนะครับผมก็เจ็ดสิบห้าต่อยี่สิบนั่นเองนะทุกคนยี่สิบมาเปลี่ยนฝั่งแล้วเปลี่ยนฝั่งละ เปลี่ยนฝั่งแล้วจังหวะนี้ สิบสองคิวตึงๆไป บอกเลยว่าโคตรเดือดทุกคนวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งอย่างเดียวตอนเนี้ย ปึ๊บมาไหมไม่มาฮัลโหลไม่มีว่ะ เอ้ยอยู่ไหนหมดเนี่ย ฝั่งเขาอยู่ไหนหมดเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจร่มๆนี่ไงตายหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงตายสอง ตายสามโอ้โหเขายืนนิ่งไปแล้วหนึ่งเฮ้ยเว้ยเป้ายึดเลยจังหวะนี้ยึดเลยทีเดียวเอ้ยโอ้โหหลังมาโอ้จบแล้วโอ้โหเกิน หลังมาแอดวอลด้วยเวอร์ไปเวอร์ไปเวอร์เกินไป มันจะมาทางไหนเฮ้ยบนบ้าน sniper sniper เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นตายเออเอาไปดิเอาดิ จะวัดได้เป้า <laughs> วัดกับ Chicom เหรอเดี๋ยวเขาอยู่ไหนตอนนี้ ไหนวะ เฮ้ยนี่ไง โอ้โหไม่ตายเอ้ารู้หลังมายังไงเนี่ย โอ้โหยังชอบเลยมาไงวะปล่อยฝนเลยปล่อยฝนเลย งงเลยว่ะมาไง งงเลย เกินไปเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมีรถมาโอเค รถช็อตเพื่อนไปแล้ว <laughs> กะยิงรถสักหน่อยจะได้แต้มแล้วร้อยกว่าได้อยู่ เฮ้ยนี่ไง ตายเอ้าไม่ตายโอ้โหเดี๋ยวผมยิงวืดไปช็อตหนึ่งเมื่อกี้เกือบแล้วยืดเลยจังหวะนี้ต้องยึดจุดเลย ยึดจุดเลยอยู่ไหนวะเฮ้ยตอนไหนบนบ้านตอนไหนบนบ้านเฮ้ย Predator พี เกือบรอดแล้วไม่รอดจนได้ โอ้สาววิ่งแล้วยังวิ่งไม่ทันอีกยังรักเลยว่ะเฮ้ยเกินเกินไปเกินไป มาเด้ เดี๋ยวบีเยอะใช่ไหมมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนหมดอ่ะเอ้ยนี่ไงตายหนึ่งกี่ตัววะตัวเดียวใช่ไหมเอ้ยบนบ้านบนบ้านมีบนบ้านมี ตายสองไปยืนนิ่งแล้วหนึ่งฝั่งเขาอะ เดี๋ยวเดี๋ยวบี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  บีสวย ขอเอ้ยเอาดิ Chicom ระยะไกลยังยิงได้ทุกคน คิดดูเอาเองอะอืม อยู่ไหนวะ หลังเหรอเขาเกิดไหนเนี่ยเกิดซีใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แก๊สมาจากไหนวะเนี่ยแก๊ส <laughs> โอ้โดนแก๊สอะเมื่อกี้ อยู่ไหนอยู่ไหนมาดิ จะมาทางไหนเอ้ยไม่โดนเฮ้ยตายวีโทมาแล้วมา บอกเลยว่าเตรียมบึ้มปั๊มก็ได้เลยวีโทมาขนาดนี้โอ้สับเกิด อ๋อยังชอบเลยสับเกิด ให้ตายเถอะนะเจ้าเฮ้ยตายหูหูหูหน้าแดงเลยผมหน้าแดงโอ้โห โดนปืนพกเหมือนกันโอเวอร์มาเปิดละเปิดวีโทละ มาเตรียมบึ้มบัมกันได้เลยมาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ <laughs> ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วมาดิมาดิ โอ้เดี๋ยวเขาหลบกันในที่ร่มหมดเลยอะเฮ้ยออกมาหน่อย <laughs> ขอยิงหน่อย มาอยู่ตรงนี้มันยิงไม่โดนหรอวะเอ้ยโดนเรียบร้อยโอ้เขาอยู่ในปั๊มมันหมดเลยอะเป็นไรเติมน้ำมันกันหรอออกมาเร็วรีบเติมรีบออกมา โอ้ยออกมาหน่อยก็ได้นะบางที อื้อหือเยอะเยอะมากๆขอสักตัวตรงนี้ไม่โดนว่ะโอ้โหแล้วผมจะไปยิงใครได้เนี่ยเขาเขาเขาอยู่กันที่ร่มมาเลยอ่ะ แล้วแล้ว ที่ร่มไม่มีใครตายหน่อยหรอวะมันได้เกิดหน่อยโอ้โหหมดซะแล้ว หมดไวไปหมดไวไป เออได้สามจุดก็ยังดี ได้สามจุดว่ะถือว่าคุ้มมากๆเลยอะทุกคน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยยังไงตายโอ้โหปั๊บปั๊บปั๊บ ก็จบเกมเรียบร้อยนะครับผมก็สกอร์ร้อยห้าสิบต่อหกสิบสองนะคนโอ้ยอย่างตึงอ่ะ นี่มันต้นซาผู้บุกเบิกปืน Chicom นี่หว่า ปืนมันมันมันยิงแรงนะทุกคนมันแบบใกล้ๆผมว่าน่าจะสองชุดเอ้ยน่าจะชุดเดียวแต่มันต้องโดนยิงอกนะทุกคนแต่ถ้าไกลอ่ะสองชุดก็ตายแล้วอ่ะ โอ้เวอร์ไปเป้า <laughs> ผมก็แต้มนวด สามพันเก้าร้อยสามสิบห้าแล้วคนอย่างตึงอะครับผมก็บวกไปทั้งหมดเท่าไหร่บวกทั้งหมดเจ็ดสิบแปดทุกคนโอ้โหบวกโคตรเยอะผมก็ได้คิวเป็นหมดสามสิบคิวตึงเฉยทุกคน ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมนะปืน Chicom เนี่ยเล่นได้ดีไหมก็สำหรับผมนะในระยะใกล้ทุกคนมันก็ถือว่าฆ่าศัตรูภายในชุดเดียวก็ถือว่าแรงนะทุกคนแบบชุดเดียวหายอะ แล้วระยะไกลสองชุดนี้ก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับผมเป็นปืนสาย burst ที่แบบลั่นไวด้วยนะคนสำหรับผมนะคิดว่ามันลั่นไวกว่าตัวฟาโลนะคน ก็ประมาณนี้นะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับผมครับบ๊ายบายฟิล